จาก อี พี ที่แล้วที่เราได้ประกอบ body
ครับ
แล้วก็เก็บรายละเอียดในเรื่อง body วันนี้เราลงพื้นครั้งแรก
อ่า
โอเค ยืดเนื้อยืดตัวหน่อยมันไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่แต่ก็โอเคนะ
ได้มีการยืดเส้นยืดสายแหนบหลังจากจอดมาประมาณสักสามเดือนได้ไหม ขับมาเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าถ้าเกิดเป็นให้เป็นสิบให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็ถือว่าประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
เหลืออีก
เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย แต่ถือว่าโอเค ผ่านเกินเกินครึ่งไป
โอเค ก็ในรายละเอียดรถเนี่ยที่เราทำมาทั้งหมด
อ่า อ่า
คันนี้เนี่ยผลงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ตั้งแต่ช่วงล่างรายละเอียดเรื่องน็อตเรื่องเชสซีเนี่ย
อ่า
<coughs> ใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
แล้วก็ในเรื่อง body
อ่า body
อ่าที่เราได้รายละเอียดตั้งแต่ อี พี ต่อๆไป
ใช่
วันนี้เราจะมาเผยโฉมที่แท้จริง
อืม
ของคันนี้หน่อยว่า ในระบบช่วงล่างล้อยางที่มันเขาเรียกหล่อๆเนี่ยเป็นสเปคไหนครับ
อืม คันนี้ก็เป็นล้อเป็นขอบสิบหก
อ่าครับ
อ่า เป็นเบลเล่ อ่า ตัวนี้จะเป็น แปด นิ้ว
กว้างแปดนิ้วอ่า
นะครับ กว้างแปด นิ้ว
ครับ
ออฟศูนย์
ออฟศูนย์อ่า
อ่าใส่ยางออกสไตล์เดฟหน่อยคือเป็น สอง สาม ห้า แปด ห้า สิบหก
อืม
เป็น บี เอฟ มัทเทเลน
บี เอฟ
เป็น เคเอ็ม
อืม
สาม
อันนี้ เค เอ็ม สาม เลย
เค เอ็ม สาม ครับ
โอ้โห
นี่
คือทุ่มทุน
ใช่ครับ
แค่ล้อยางนี้ก็ครึ่งแสนละ
ใช่ครับใช่ครับ
ครึ่งแสนแน่นอน แล้วก็เห็นสเปคเนี่ยที่ที่เราได้พยายามรายละเอียดของเราเนี่ยก็คือ
อ่า
สเปคศูนย์เนี่ยอ่า อี ที ศูนย์เนี่ย
มันจะ
มันจะอยู่ในซุ้มใช่ไหม
fitment มันจะค่อนข้างสวย อ่า มันจะ
อ๋อ
ไม่โผล่มานอกตัวรถ
ครับ
อ่า แต่ก็ต้องดูที่ยางด้วย เรายางเป็นเบอร์เนี้ย
อ่า
มันจะค่อนข้าง match มาก อ่า
อ๋อ ขอรหัสยางอีกทีครับ
สองสามห้าแปดห้าสิบหก
อ่า อันนี้เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจกำลังแบบอยากได้ทรงนี้นี่อันนี้ยางตัวนี้นี่แนะนำเลยครับอ่ะ
อ่า อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
สำหรับไทเกอร์อ่า
ถัด ถัดมา อ่า คันนี้ในเรื่องความสูง
ความสูง
ครับ
อันนี้ก็ยก เอ่อ เขาเรียกว่าต้องมีสองนิ้ว สองนิ้วครึ่งเลย
นิ้ว สองนิ้วสอดปัง
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ คือสูงจาก
เออ
standard สองนิ้ว
ใช่ครับสองนิ้วกว่าๆเลย
อ่า คันนี้เป็นชุดช่วงล่างเนี่ยมีอะไรบ้าง
เออ คันนี้ช่วงล่างก็คือเป็น
ที่ทำใหม่ๆครับ
ปีกนกยก อ่าแล้วก็พวกชุดลูกหมากทุกจุดเลย
อ่า
เป็นของแท้เบิกเลยของแท้โตโยต้าเลย
อืม
นะครับแล้วก็โช้คเป็น Profender
อืม
หน้าเป็น monotube หลังเป็นปรับแปด
อ่าเห็นเห็นหน้าหล่อๆแบบนี้เนี่ยไปดูด้านหลังครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายเต็มๆกันรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
อ่า ครับ ลาลาเต้อายอ่ะ ใช่ไหมลาเต้อายอ่ะ
ลาเต้อายเลยเหรอ โหจอดแอบเลยต้องจอดแอบเลย
อายเลย จอดไกลๆเลย
<sighs> มาเจอคันนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้คือก่อนใส่ล้อใส่ยางเนี่ยเราก็ยังมองว่าเป็นไทเกอร์ธรรมดานะ
ใช่
ใส่ล้อใส่ยางแล้วก็จบเลยอ่ะชุดหลังเหมือนกันชุดหลังเป็นโช้คอะไรครับ
ครับ หลังก็เป็นโช้คเป็น sub sub tank เขาเรียกว่าเป็น piggyback
อ่าเชฟแบ็ก
เป็นปรับแปด
เป็นปรับแปดอ่า
ปรับแปดระดับ อ่า
แล้วก็ความสูงก็เหมือนเดิมสูงยกสอง
ใช่ครับ
นะครับชุดแหนบคันนี้แหนบมาเต็มเลย
ชุดแหนบเป็นแหนบยกอ่าเป็นแหนบยกมา
อ่าแล้วก็
อ่า
เผยโฉมรายละเอียดเต็มเต็มคันเนี่ยคร่าวๆเนี่ยโหเห็นแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ครับ นี่ มีหัวเตียง
อ่า
หัวเตียงคันนี้ใช้เป็นแบบยึดน็อต
หัวเตียงออโต้
อ่าฮะ หัวเตียงไม่ใช่หัวเตียงนอนอ่าแม็กไลเนอร์ของแอโร่ตัวนี้เราเบิกใหม่นะครับ
<laughs> นั่นเป็นชุดนอนออโต้อ่า ครับ นี่
ใครอยากได้ก็จัดให้ครับ
ครับแล้วก็ชุด part body เนี่ยตอนนี้ก็ใช้คำว่าอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเพราะว่า
ใช่
วันนี้ที่เรามาเผยโฉมให้ฟังเนี่ยเพราะว่า
ขอลองขับหน่อย
เรามีความรู้สึกว่าเออรถอ่ะมันเขาเรียกว่าทำเสร็จแล้วเราลองขับลอง test แล้วเรามาให้ชมด้วยว่า คันนี้ไม่ได้หายไปไหน
ใช่
ปกติเนี่ยเราจะใช้เวลาทำอยู่ประมาณสักสามเดือน สองถึงสาม
ใช่
เดือน
ใช่
ก็เลยมาให้ชมกันเรื่อยๆก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวอีกจะมีอีก อี พี หนึ่งโอเคนะครับช่างภาพ อีก อี พี หนึ่งเราจะ
อีพีหน้าเดี๋ยวอาจจะสมบูรณ์กว่านี้อีกหน่อย
อ่า
แล้วเดี๋ยวอาจจะให้ดูภายในด้วย
ใช่จริง
ภายในว่ามันจะหล่อแค่ไหน
อืม
มัน step นี้มันต้องมีภายในเป็นแบบไหน
อืมแล้ว ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้เราได้ฟังเครื่องเสียงนุ่มๆกับเบาะผ้า
ใช่ครับ
อุ่นๆแอร์เย็นๆ
ใช่
อื้อหือก็
เดี๋ยวไปดูว่ามันเต็มแค่ไหน
ใช่ใครที่กำลังติดตามคันนี้นะครับเราจะใช้คำว่า
อืม ครับ
Tiger ห้า แอล
อืม
นะฮะ Tiger ห้า แอล แล้วอีก อี พี หนึ่งเราจะไปเล่าให้ฟังเรื่องห้องเครื่องกับภายในแล้วกัน
อ่ะ
นะครับเราไปเผยโฉมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เราแล้วกันนะครับว่า
ใช่ครับ หรือว่าใครอยากอ่าใครอยากดูตอนทำแรกๆก็ย้อน อี พี เก่าๆดูได้เลย
อ่าย้อนดูตั้งแต่แรกเลยใช้คำว่า Tiger ห้า แอล
ใช่ครับ
เพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง ห้า แอล นั่นแหละ ก็ฝากนะครับสำหรับใครที่กำลังติดตามนะครับรับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วก็ ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop แล้วก็เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ครับ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ห้า สี่ ห้าครับ
ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสวยๆกันครับ